ทส รวมพลังภาคีเครือข่าย จัดประชุม TCAC สองพันยี่สิบห้า เร่งยกระดับขับเคลื่อนนโยบายด้านสภาพภูมิอากาศสู่การปฏิบัติจริง วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และภาคีเครือข่าย แถลงข่าวการจัดประชุมภาคีการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของไทยครั้งที่ สี่ ในงาน Thailand Climate Action Conference TCAC สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิด จุดประกายความคิดร่วมพลิกวิกฤตโลกเดือด Inspiring Climate Solutions for All โดยได้รับเกียรติจาก ดอกเตอร์พิรุณ ไสยสิทธิ์พานิช อธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานแถลงข่าวร่วมกับ ดอกเตอร์ณภัทร พันธ์พงษ์เจริญ กรรมการผู้จัดการบริษัท ซัสเทนอะบิลิตี้ เอ็กซ์โป จำกัด ดอกเตอร์บุญทวี บุญให้ ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และคุณกานต์รวี ศรีแสงทรัพย์ แกนนำเยาวชนโครงการ Local Conference of Youth Thailand ณ อาคารกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม กรุงเทพมหานคร
ปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่สี่นะครับแล้วก็เป็นปีที่สามที่เราจัดร่วมกับทาง ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับภายใต้สัปดาห์ แห่งการแสดงความยั่งยืนนะครับ ผมบอกว่า ปีนี้เรารู้แล้วว่าอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกแล้วก็ปัญหาเรื่องความแปรปรวนสภาพภูมิอากาศมันรุนแรง มากขึ้นเยอะนะฮะอย่างเห็นได้ชัดเจนก็อุณหภูมิของโลกก็เฉลี่ยในปี หกสิบเจ็ดถึงหกสิบแปด ถึงช่วงเดือนเมษายนเมษายนที่ผ่านมานี่ก็ หนึ่งจุดเจ็ดห้า องศาเซลเซียสละนะครับก็ทะลุ อุณหภูมิเป้าหมายของความตกลงปารีสที่ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสสิ่งที่เราไม่อยากเห็นก็คือว่าไอ้อุณหภูมิที่มันทะลุไปแล้วเนี่ยมันยังทะลุต่อไปเรื่อยๆทุกปียังอยากเห็นการหกหัวกลับของอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยธีมของปีนี้เนี่ยคือการที่เราจะร่วมกันจุดประกายความคิดร่วมพลิกวิกฤตโลกเดือดนะครับเพราะว่าเราทำคนเดียวไม่ได้นะครับเราเห็นรูปแบบการทำงานที่ประสบความสำเร็จมาต้องเป็นภาครัฐร่วมกับเอกชนแล้วก็ร่วมกับประชาชนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือร่วมกับเยาวชนด้วยนะครับซึ่งถือว่าจะเป็นการสร้างโอกาสในการเปลี่ยนแปลงโลกนะครับให้ให้กับเยาวชนนะครับผู้ซึ่งเป็นการสร้างอนาคตของตัวเองด้วยและในปีนี้เนี่ยเราพยายามรวบรวมข้อมูลที่ทันสมัยที่สุดนะครับที่น่าสนใจที่สุดนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับกับหลายภาคส่วนมากที่สุดโดยการมีส่วนร่วมของภาครัฐภาคธุรกิจนะครับภาคประชาชนนะครับที่เป็น ชุมชนจริงๆที่ทำแล้วปฏิบัติจริง แล้วได้ผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จเอามาแชร์ แล้วก็มีภาคของพี่น้องเยาวชน น้องๆเข้ามาร่วมด้วยนะครับ โดยในงานเนี่ยมันจะมีหลายเรื่องที่ผมว่าน่าจะสนใจมากๆ ก็คือเราจะรู้ว่าความเสี่ยงของประเทศไทยเป็นอย่างไร การบริหารจัดการความเสี่ยงต่อภัยพิบัติที่มันถาโถมเข้ามาเราจะทำอย่างไรให้มันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากยิ่งเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงไปของโลก การเงินต่างๆที่มันจะต้อง สร้างโอกาสให้ประเทศไทยเข้าถึงได้มากขึ้นนะครับ พรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ กลไกใหม่ของไทยที่จะนำไปสู่ความยั่งยืน จะมีบริบทอย่างไรนะครับ รวมถึงการสร้างองค์ความรู้ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับภาพรวมของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยนะครับ นอกนั้นจึงมีการจัดนิทรรศการร่วมกับทาง เอส เอ็กซ์ นะครับ ที่จะมีรูปแบบทั้งข้อมูลนะครับ ทั้งเกม แล้วก็รวมถึง Climate Clinic ซึ่งให้คำปรึกษา สิบ เรื่อง สิบ วัน ซึ่งเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนเข้าถึงได้ ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ ก็สามารถที่จะไปเข้าร่วมแล้วก็ใช้ประโยชน์จากเวทีนะครับ การขับเคลื่อนนะครับ ปฏิบัติงานของภาคีเครือข่ายของไทยภายใต้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของประเทศนะนี่ก็เป็น เรื่องที่ผม ยกขึ้นมานะครับว่าเป็นสาระสำคัญ แล้วก็จะจัดขึ้นในวันที่วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ นะครับ กันยายนนี้นะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ วันปีนี้เนี่ยเราพยายามเปลี่ยนรูปแบบการเข้าร่วมของภาคเอกชน จากเดิมที่มาร่วมจัดกับเราในตัวที่เป็นตัวงาน เราอยากจะเปลี่ยนรูปแบบเป็นการเชื่อมโยง เอส เอ็กซ์ เนี่ยร่วมจัดกับเราอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้สถานที่ เอส เอ็กซ์ ด้วยนะก็ได้ความอนุเคราะห์ของ เอส เอ็กซ์ ในการที่จะช่วยลดราคาหลายๆอย่าง แล้วก็ร่วมเสนอไอเดียความคิดร่วมกันในการทำงานนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ เราไม่ใช่ไปแค่ใช้สถานที่แต่เราไปทำงาน synergize ร่วมกันด้วย ในการที่จะมองรูปแบบของงาน TCAC ที่ที่ตรงกับวัตถุประสงค์ของคนที่จะมาเข้าร่วมมากที่สุด แล้วก็ในส่วนของเอกชนเองเรามี สิบสอง เอกชนที่เป็นภาคีเครือข่าย แต่จะเป็นการสนับสนุนทางการเงินให้กับ ชุมชนนะครับจากทั่วประเทศ สิบสอง ชุมชนที่เราคัดมาเป็นชุมชนต้นแบบที่มี active แล้วก็สามารถขับเคลื่อนงานด้านด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศระดับพื้นที่ได้นะครับ เราก็จะมีการเรียกว่า matching fund หรือเอากลไกการเงินจากเอกชนเนี่ยไปช่วยให้กับชุมชนนะครับ ชุมชนละ สองแสน บาทนะครับ ก็จะมี ทั้ง สิบสอง บริษัทเอกชนที่เข้ามาร่วมกัน แล้วก็รัฐวิสาหกิจด้วยนะครับ เช่น ปตท ปตทสผนะครับบ้านปูบางจากนะครับ อี แกต นะครับดิโต้นะครับธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับธนาคารกสิกรไทยนะครับมิตรผล นะครับ แล้วก็ยังมีอีก อีกหลายภาคีเครือข่ายนะครับ ที่ผมอาจจะจำชื่อไม่หมดต้องหันไปมองข้างหลัง นะ เอส ซี จี แน่นอนนะครับ เอส ซี จี แล้วก็ ตัวที่สำคัญที่สุดก็คือไทยเบฟเองนะครับที่เข้ามาร่วมกัน สิ่งที่ผมบอกกับทางภาคเอกชนคือผมไม่ได้ต้องการทำ ซี เอส อาร์ แล้วเอกชนก็ไม่จำเป็นต้องมาทำ ซี เอส อาร์ ในงานนี้ แต่เราอยากได้ การเงินนะครับที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในพื้นที่เพื่อสร้าง ประกายความหวังให้กับชุมชนว่าถ้าเขาสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในพื้นที่โดยให้ความสำคัญกับการปรับตัวการลดก๊าซเรือนกระจกแล้วการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในชุมชนเนี่ยมันก็จะมีเงินนะครับที่เข้าไปสนับสนุนจากทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่อยากจะนำเสนอนะครับในการประชุมครั้งนี้ครับ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายนะเรื่องที่ยากแล้วเราก็ทุกครั้งที่เราจัดงานเราก็จะมีเป้าหมายคือ ทำอย่างไรให้มีคนเข้าร่วมแล้วก็มารับฟังแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนกันได้มากที่สุดนะครับ เป็นเรื่องยากแต่ถ้าดูแนวโน้มของการเข้าร่วมในแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยอย่างปีที่แล้วเราทะลุ สี่พันห้าร้อย คน นะครับมีทั้ง ในประเทศเอง สถานทูตองค์กรระหว่างประเทศนะครับเข้าร่วมเยอะแยะมากมายปีนี้เราก็มองว่าเราจะได้มากกว่านั้นนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของการจัดอีเวนต์แล้วจบไปนะครับแต่เราจะประมวล ผลข้อเสนอแนะความสำเร็จรวมถึงนโยบายข้อเสนอแนะของทางเยาวชนเองที่เสนอให้ผมเนี่ย ผมจะไปประมวลให้หมดแล้วไปนำเสนอที่การประชุมนะครับ คอป สามสิบ ที่บราซิลนะครับซึ่งเราก็จะมีการจัดไทยพาวิเลียนหรือนิทรรศการของไทยในการนำเสนอซึ่งผลการดำเนินงานของ TCAC สองพันยี่สิบห้า เองเนี่ยแล้วก็ข้อเสนอต่างๆที่เราประมวลออกมาเนี่ยก็จะถูกนำไปสู่สื่อสารด้วยว่าประเทศไทยเราขับเคลื่อนอย่างในเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับเราไม่ได้เป็น talkers ผู้พูดแต่อย่างเดียวแต่เราเป็น doers คือผู้ทำทำแล้วเราก็ต้องการที่จะขยายผลในประเทศไทยทำแล้วเราต้องการสร้างโอกาสให้กับคนไทยทำแล้วเราสามารถเปลี่ยนผ่านเศรษฐกิจนะครับเปลี่ยนผ่านสังคมและเปลี่ยนผ่านผ่านความยั่งยืนเนี่ยจากระดับประเทศเนี่ยไปสู่ระดับพื้นที่ได้อันนั้นเป็นความมุ่งหวังนะครับของการจัด TCAC สองพันยี่สิบห้า นะครับ จริงๆก็มีหลายเรื่องนะครับที่จริงๆท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ท่านใหม่นะครับก็ท่านก็ส่งสัญญาณมาแล้วนะครับว่าในการประชุม คอป สามสิบเนี่ยประเทศไทยคงมีอะไรไปประกาศหลายเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งที่เราคาดหวังก็คือเรื่องของเป้าหมายความสำเร็จของเป้าหมายในการลดก๊าซเรือนกระจกปี สองพันเจ็ดสิบสาม ซึ่งวันนี้ในปี สองพันหกสิบหก เราได้ผลไม่เป็นทางการออกมาแล้วว่าสามารถลดก๊าซเรือนกระจกเพิ่มเติมจาก หกสิบห้า ล้านตันในปี สองพันหกสิบห้า ไปเป็น เจ็ดสิบห้า ล้านตันในปี สองพันหกสิบหก นะครับซึ่งถือว่าเกินกว่า เป้าหมาย เค พี ไอ นะครับรายปีที่เรากำหนดไว้แล้วเรามั่นใจว่าเราจะเดินหน้าต่อเนื่องแล้วเราก็จะมีการนำเสนอเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจก เอ็น ดี ซี สามจุดศูนย์ นะครับเข้าครม.เร็วๆนี้เพื่อให้เราสามารถประกาศว่าประเทศไทยมีความมุ่งมั่นเต็มที่นะครับในการที่จะลดก๊าซเรือนกระจกมุ่งสู่นะครับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี สองพันห้าสิบ ด้วยนะครับและเรื่องที่สามก็คือจะได้ไปประกาศกับทุกภาคส่วนว่าร่างพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศซึ่งเป็นร่างกฎหมายใหม่ของไทยที่มีความสมดุลทั้งการบังคับและสนับสนุนไม่ได้มุ่งการสนับสนุนเฉพาะเอกชนนะครับแต่มุ่งถึงภาคพี่น้องประชาชนนะครับเยาวชนและอื่นๆด้วยนะครับในการขับเคลื่อนทั้งมิติการลดก๊าซเรือนกระจกและการปรับตัว สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็สามารถที่จะถ้าผ่านครม.ได้ในยุคนี้นะครับ ก็เป็นถือว่าเป็น milestone หรือเป็นบุตรหมายที่สำคัญเลยนะครับที่จะประกาศกับชาวโลกว่าประเทศไทยเดินหน้าเรื่องนี้อย่างเต็มที่ ถึงแม้ว่าจะมีความผันผวน ความขัดแย้งในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ หรือแม้กระทั่งนโยบายทางการค้านะครับสงครามการค้า หรือแม้กระทั่งนโยบายของผู้นำประเทศยักษ์ใหญ่ที่อาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้น้อยลงนะครับแต่ประเทศไทยผมมองว่า เราต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เราสามารถสร้างโอกาสให้กับประเทศได้นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่านโยบายของรัฐบาลใหม่เนี่ยเราจะได้เห็นการขับเคลื่อนทั้งด้านพลังงานนะครับด้านอุตสาหกรรม ด้านเกษตรของเสีย แล้วก็ด้านอื่นๆนะครับในการที่จะลดก๊าซเรือนกระจกและปรับตัวนะครับด้านคมนาคมด้วยนะครับร่วมกับกระทรวงทรัพย์นะครับไปด้วยกันที่จะสร้างประเทศไทยไปในเรื่องของการที่จะบรรลุเป้าหมายนะครับความยั่งยืนแล้วก็มีภูมิคุ้มกันต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครับเอาเอาของไทยเบฟก่อนละกันไทยเบฟก็เป็นผู้หนึ่งในสนับสนุนนะครับสองแสนบาทให้กับชุมชนนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะก็อย่างที่ท่านอธิบดีเรียนนะคะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ทางงาน ที แค เนี่ยปรับรูปแบบของการสนับสนุนนะคะก็คือแทนที่จะ สนับสนุนการจัดงานโดยตรงก็คือมีการ matching ในระหว่าง ภาคเอกชนที่มาร่วมสนับสนุนที่เป็นภาคีเครือข่ายนะคะตรงเข้าไปยังชุมชนจริงๆต้องบอกว่านี้เนี่ยอย่างที่ท่านอธิบดีบอกว่า อีเวนต์เนี่ยจัดแค่ ยี่สิบเก้า สามสิบ แต่จริงๆแล้วในแง่ของการขับเคลื่อนงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยจะต้องดำเนินการต่อเนื่องเนาะเพราะประเทศไทยเองเราก็มีเป้าหมายในระยะยาวแล้วก็มี commitment ที่จะต้องส่งมอบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เอกชนได้มีโอกาสลงไปทำงานขับเคลื่อนร่วมกับชุมชนโดยตรงให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ถือว่าเป็นหมุดหมายที่สำคัญนะคะแล้วก็เราหวังว่าเราจะสามารถ ไม่ได้อาจจะไม่ได้จบแค่การดำเนินงานแค่ในโครงการที่เราสนับสนุนไปในขั้นแรกนะคะแต่ก็คาดหวังว่าน่าจะมีการต่อยอดการทำงานร่วมกันไปในระยะระยะยาวแล้วก็สามารถสร้างให้เกิดผลแล้วก็สามารถตอบสนองต่อเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระดับประเทศได้ในต่อเนื่องไปค่ะ
ครับของเยาวชนก็เดี๋ยวผมได้รับข้อเสนอมาผมก็จะรู้แล้วว่าเยาวชนมีจุดแข็งอะไรการเงินตรงไหนที่เข้าไปสนับสนุนทางภาคเยาวชนในการขับเคลื่อนได้แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องคุยกันว่าสิ่งที่เยาวชนขับเคลื่อนก็ต้องเหมือนกับสิ่งที่เอกชนขับเคลื่อนทุกคนต้องขับเคลื่อนไปเพื่อตอบเป้าหมายประเทศ นะครับรัฐต้องขับเคลื่อนเพื่อตอบเป้าหมายประเทศเอกชนต้องขับเคลื่อนเพื่อตอบเป้าหมายประเทศ เอ็น จี โอ หรือแม้กระทั่งเยาวชนก็ต้องทำในรูปแบบเดียวกันเพราะว่าเป้าหมายของประเทศคือเป้าหมายของคนไทยหกสิบหกล้านคนเราก็ต้องร่วมกันครับแล้วก็โครงการที่ เชื่อมโยง สองแสน บาทสู่ชุมชนเนี่ยผมไม่ให้เอกชนเลือกนะ ผมเลือกพื้นที่สิบสองพื้นที่ที่มีความ active นะครับแล้วก็มีความต้องการเงินสนับสนุนโดยที่เอกชนไม่มีสิทธิ์เลือกโครงการของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อให้เป็นการ ส่งผ่าน เม็ดเงินลงไปสู่ชุมชนที่มีเป้าหมายแล้วก็มีการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลจริงๆนะครับแล้วก็โครงการ TCAC เราจัดแค่ ยี่สิบเก้า สามสิบ อย่างที่ดรแก้วบอกนะครับแต่ว่าผลกระบวนการดำเนินงานของชุมชนเนี่ย มันมากกว่านั้นน่าจะ แปด เดือนนะครับถึงถึง สิบ เดือนที่ต้องติดตามประเมินผล แล้วทางกรมก็จะทำเอาผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยกลับมาเป็น feedback ให้กับทุกเอกชนนะครับ สิบสอง แห่งว่าเงินที่ท่านลงไป สองแสน เนี่ยมันได้อะไรเป็นรูปธรรมกลับมา แล้วมันสามารถที่จะไปสเกลหรือว่าไปขยายผลในพื้นที่อื่นๆได้อย่างไร เพราะวันนี้เราบอกว่าเงินจากภาครัฐไม่มีทางพอ นะครับแต่เราต้องสามารถที่จะ mobilize หรือขับเคลื่อนเงินจากทุกภาคส่วนจริงๆ เอกชนเป็นส่วนหนึ่งนะครับในประเทศ แต่กรมยังขับเคลื่อนจากเงินจากต่างประเทศ ธนาคารระหว่างประเทศนะครับรัฐบาลต่างประเทศและอื่นๆนะครับที่จะเข้ามาทำโครงการทำกิจกรรมการเปลี่ยนผ่านของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับนโยบายไล่จนไปถึงระดับท้องถิ่นเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราอยากจะเน้นย้ำนะครับในการประชุม TCAC สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่สี่นี้
ก็ในฐานะเยาวชนนะคะ พวกเราก็รู้สึกยินดีมากๆเลยค่ะ ที่ปีนี้เอ่อ แล้วก็อาจจะเป็นปีถัดๆไปที่เราจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่มากขึ้น ทั้งในตัวที่เป็นทรัพยากรทางการด้านการเงิน แล้วก็ทรัพยากรที่ไม่ใช่ตัวเงินค่ะ เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยที่เราจะได้ขับเคลื่อนเป้าหมายของประเทศร่วมกันค่ะ